ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหัวหน้าทีมเศรษฐกิจรองนายกรัฐมนตรีดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ครับ ให้เกียรติปาฐกถาพิเศษ
ท่าน ประธานจัดงาน ท่านรัฐมนตรี ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ เขาเชิญให้ผมมาเป็น ประธานสักขีพยานนะครับ แต่จริงๆแล้วผมมาเนี่ย ต้องการที่จะมาขอบคุณ ทุกท่านที่เกี่ยวข้อง ในงานวันนี้นะครับ จริงๆแล้ว เราควรจะตั้งชื่องานวันนี้ว่า Thailand Spring Up นะครับ เพราะผมมีความรู้สึกว่า ประเทศไทยนั้นเริ่มตื่นขึ้นมาแล้ว เริ่มสปริงตัวเองขึ้นมาแล้ว หลังจากที่เรา หลับไหลมา ค่อนข้างนาน วันนี้ ผมเรียนตรงๆเลยนะครับว่า ผมรู้สึกอุ่นใจนะครับ แล้วก็ มองเห็นพลัง สามัคคีของประเทศไทย มองไม่เห็นความขัดแย้ง อยากให้ภาพภาพนี้เนี่ย กระจายไป ทั่วประเทศไทย ผมใช้เวลาหลายปีทีเดียว ที่ได้ เดินสายบอกเล่า แนวความคิด ของการปฏิรูป เศรษฐกิจไทย การปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจ และพูดถึงวิธีการต่างๆในการที่จะยกระดับความสามารถ ในการแข่งขันของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ SME ในเรื่องของ Startup ใช้เวลาไม่น้อยเลยทีเดียว หลายปีทีเดียวนะครับ สิบห้าปีที่แล้วนะ ผมพร้อมกับคณะเพื่อนๆของผม ได้จัดงานขึ้นมาครั้งแรก หลังจากที่มีวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมา เราประกาศว่า ผู้ที่จะกอบกู้ เศรษฐกิจประเทศไทยใหม่ ให้ฟื้นจากวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ ได้นั้น คือ SME โลกของคนตัวเล็ก แต่ในขณะนั้นเนี่ย น้อยคนมาก ที่จะรู้ว่า SME นั้น คืออะไร และจากวันนั้นเป็นต้นมามาถึงวันนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับ สิบห้า ปีเนี่ยผ่านไปแล้ว แต่ว่าความเข้าใจในเรื่องของ SME นั้น ก็ยัง ไม่ถ่องแท้ จนกระทั่งการจัดงานในวันนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่เหงา เพราะผมอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนซึ่งเริ่มเข้าใจ และพร้อมที่จะมีพลังมาขับเคลื่อน การสร้าง SME ของไทยนั้น ให้กลายเป็นนักรบเศรษฐกิจรุ่นใหม่ของประเทศในโลกข้างหน้า ผมเชื่อว่า ภารกิจดังกล่าวนี้ จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะว่า ผมมีทีมเศรษฐกิจ ที่เข้าใจ ที่มีพลัง ผมมีผู้นำประเทศคือท่านนายก ที่เอาจริงกับเรื่องนี้ ไม่เพียงเข้าใจ แต่จะพยายามขับเคลื่อนการปฏิรูปเหล่านี้ ซึ่งท่านก็เคยบอกหลายครั้งแล้วว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ขณะนี้นี่แหละ คือการปฏิรูป การปฏิรูปไม่ใช่มานั่งประชุมแล้วปฏิรูป การปฏิรูปก็คือการขับเคลื่อน ประเทศ ขับเคลื่อนมวลชน ให้เข้าใจในสิ่งเดียวกัน เปลี่ยนแปลงมาในทางเดียวกันไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น และที่ทำให้มั่นใจอย่างยิ่งว่าภารกิจนี้จะเดินไปข้างหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก็คือการที่มีพวกท่านที่มาร่วมในวันนี้ ผมพยายามปลุกเร้ามหาวิทยาลัย มานานมากว่ามหาวิทยาลัยนั้นคือกำลังความคิดที่สำคัญ ไม่ใช่โลกของนักวิชาการ แต่จะต้องเป็นพลังขับเคลื่อนเป็นแกนนำในสังคม วันนี้ผมเห็น ผู้นำมหาวิทยาลัย มาร่วมหลายท่าน และผมเชื่อว่า ท่านจะเป็นตัวแทนที่ดีมาก ของภาคประชาสังคม ที่จะมาร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน เพื่อสานพลังประชารัฐนี้ ให้เกิดการขับเคลื่อน ที่แท้จริงในอนาคตข้างหน้า คำว่า SME นั้น ถูกเข้าใจไขว้เขวมานาน SME ในความหมายของคนไทยโดยทั่วไปนั้น เรามักจะคิดถึงบริษัทธุรกิจ เล็กๆไม่ใหญ่นักอ่อนแอ ไม่ค่อยมีสตังค์ไปที่ไหนคนก็ไม่ค่อยให้ความสนใจ นายธนาคารก็ไม่ค่อยอยากจะให้เงินกู้เพราะไม่แน่ใจว่ากู้ไปแล้วจะมีปัญญาคืนหรือไม่ ทางการเมืองก็ไม่ค่อยให้ความสนใจ เพราะว่ามองว่ารายเล็กๆไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ ไปให้ความนับถือความยกย่องให้เกียรติ กับธุรกิจรายใหญ่ ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ว่า ไม่ถูกต้องเท่าที่ควร ผมถามคำหนึ่งว่า บริษัทใหญ่ๆเพียงหยิบมือหนึ่ง จะสามารถสร้าง จี ดี พี ขึ้นมาได้สักเท่าไหร่ ในแต่ละปีบริษัทใหญ่ๆจะสามารถสร้างงานได้สักเท่าไหร่ ในแต่ละปีบริษัทใหญ่ๆจะสามารถสร้างนวัตกรรม ได้สักกี่ชิ้น ถ้าไม่มี รายย่อยๆถ้าไม่มีมหาวิทยาลัย ถ้าไม่มีนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆเข้ามาช่วย ฉะนั้นประเทศที่ภูมิใจกับการที่มีบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่กี่บริษัท จะกลายเป็นประเทศที่ล้มเหลว และไม่สามารถพัฒนาได้ในที่สุด แต่ประเทศที่จะสามารถพัฒนาได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ สร้างงานสร้างอาชีพได้ สร้างอนาคตให้กับลูกหลานได้ คือประเทศที่จะต้องมี เพียบพร้อม ทั้งความคิด ความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นทุกๆวัน จะต้องมีผู้ที่แปลความคิด ให้สามารถสร้างคุณค่าขึ้นมาให้ได้ในเชิงการค้า ซึ่งเราเรียกกันว่าผู้ประกอบการหรือพ่อค้า เราจะต้องพยายามเกื้อหนุน ดูแล ผู้ที่กล้าที่จะสร้างมูลค่า กับความคิดใหม่ๆในจุดเริ่มต้นซึ่งเขายังอ่อนแออยู่ ประคบประหงมเขา ให้เขายืนหยัดขึ้นมาได้ ให้มีพลังในตัวของมันเอง นั่นแหละเราเรียกว่า สตาร์ทอัพ แต่สตาร์ทอัพนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่า จะเป็นสตาร์ทอัพขนาดเล็ก หรือต้องการก้าวไปสู่การเป็นบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ นั่นก็คือเราจะต้องพยายามเกื้อหนุนว่า คนที่ต้องการเติบโตเป็นยักษ์ใหญ่นั้น เราก็ต้องพยายามสร้างเขาขึ้นมาให้เป็นยักษ์ใหญ่ ให้สามารถแข่งขันกับโลกได้ ฉะนั้น นโยบายในวันนี้ก็คือว่า เราจะต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นเลยว่าทำยังไงประเทศไทยนั้น จะเป็นประเทศที่มีสังคมแห่งความคิดใหม่ๆนั่นก็คือโรงเรียน มหาวิทยาลัย จะต้องเป็นจุดเริ่มต้น เมื่อวันก่อน ทางกระทรวงศึกษา ได้จัดงานเรื่องของอาชีวะ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งที่ว่า คนที่คิดจะเป็นช่าง มีฝีมือเป็น skill worker อนาคตข้างหน้า เขาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแรงงาน ตลอดไปตลอดชีวิต เขาสามารถเอาความคิดของเขานั้นมาสร้างคุณค่าให้มันเกิดขึ้นเป็นธุรกิจ ในรั้วมหาวิทยาลัย สามสิบ ปีที่แล้วสมัยผมเป็นนักศึกษา คิดอยู่อย่างเดียวว่าจบมาแล้ว ไม่รับราชการก็ไปเป็นลูกจ้าง แต่สมัยนี้มันไม่จำเป็นเลย สมัยนี้ความคิดอ่านนั้นสามารถสร้างเป็นคุณค่าขึ้นมาได้ ฉะนั้นนโยบายวันนี้ก็คือว่า เราจะทำยังไง ที่จะให้ มหาวิทยาลัยแต่มหาวิทยาลัย โรงเรียนแต่ละแห่งนั้น สามารถเป็นจุดเริ่มต้นในการบ่มเพาะ ความคิดที่จะสร้างคุณค่าให้กับสังคมในอนาคตขึ้นมาได้ ฉะนั้นในวันนี้เราจะเห็นธนาคาร SME Bank สสว จะเริ่มเข้าไปเจาะประตูตั้งแต่เรื่องของนักศึกษาที่ยังไม่จบซะด้วยซ้ำไป ให้เริ่มคิดดูว่า หากเขาต้องการ จะเป็นพ่อค้า ผู้ประกอบการ เขาจะคิดทำอะไรบ้างเขาจะทำยังไง และจากจุดนั้นเมื่อเขาต้องการทำธุรกิจ เราก็เริ่มมี Startup Policy ขึ้นมา ธนาคารหลายแห่งในขณะนี้เริ่มต้นแล้ว ภายในธนาคาร ด้วยความกรุณาของทางแบงก์ชาติทางกลต.ให้เขาสามารถที่จะเข้าไปร่วมลงทุน บ่มเพาะ ให้แนวความคิดเราใหม่ๆเหล่านี้เนี่ย สามารถกลายเป็นธุรกิจขึ้นมาได้ SME Bank ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมา เน้นเฉพาะแค่ SME ที่อ่อนแอ จากนี้ไปไม่ใช่ มันจะมี process ของการเริ่มต้นที่ว่า สตาร์ทอัพจะเขาเกิดขึ้นมาได้ยังไง มหาวิทยาลัยหลายแห่งจะเริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่า ecosystem ให้เด็กรุ่นใหม่นั้นมีโอกาสมาแลกเปลี่ยนความเห็น ว่าจะทำธุรกิจกันยังไงช่วยเหลือเกื้อกูลกันยังไง ซีอาเซียนแห่งนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดู ว่าเขาเริ่มเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ในเดือนหน้า ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ผมให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องร่วมกับเอกชน จัดงานยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกงานหนึ่ง เราใช้ชื่อว่า Thailand Startup ขึ้นมา ต้องการปลุกให้ทั้งประเทศนี้ตื่นขึ้นมา ให้รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าโครงสร้างเศรษฐกิจที่แท้จริงนั้น มันต้องเป็นโครงสร้างเศรษฐกิจที่ต้องการให้ทุกคนนั้น หากต้องการทำธุรกิจ เขาต้องลุกขึ้นมาทำธุรกิจได้ ไม่ต้องใหญ่ แต่มีอาณาจักรของตัวเอง มีความคิดของตัวเอง มั่นใจในตัวเอง สร้างงานขึ้นมาด้วยตัวเอง แล้วไปแข่งขันกับโลก งานนี้ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง จะนำผู้ที่ เป็นสตาร์ทอัพทั่วประเทศ ที่ไปกระจัดกระจายอยู่นั้น มารวมศูนย์ พร้อมเชิญผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ กระทรวงการคลัง จะจัดตั้งสิ่งที่เราเรียกว่า National Startup Center เป็นศูนย์กลางที่จะ ระดม สตาร์ทอัพทั่วประเทศ ให้ขึ้นมาจดทะเบียน ให้รู้ว่าประเทศนี้ มีสตาร์ทอัพอยู่เท่าไหร่ สาขาใดบ้าง ต้องการความช่วยเหลืออะไร นโยบายอะไรใหม่ๆที่ต้องการให้มันเกิดขึ้น พร้อมทั้ง Equity Fund ที่จะร่วมในการลงทุนกับเขาหากต้องการ อย่างน้อยๆ สามสี่ พันล้านบาท ร่วมกับ เอส ซี บี Bank ออมสิน แห่งละ สามพัน ล้านบาท อันนี้คือเงินกองทุนงวดแรก ที่พร้อมที่จะเข้าไปเกื้อหนุนหาก สตาร์ทอัพต้องการ มหาวิทยาลัยเรากำลังต้องการให้เขาเปลี่ยนหลักสูตร ไม่ใช่แค่ผลิต เอ็ม บี เอ ป้อนธุรกิจรายใหญ่ แต่เราต้องการให้เริ่ม ในเรื่องของ entrepreneurship ว่าการทำมาค้าขายนั้น ผมต้องทำยังไง ผมควรจะมีความรู้อะไรบ้าง และเมื่อสตาร์ทอัพเหล่านี้เริ่มเกิดขึ้นมา เราต้องช่วยเขา ทุกอย่างที่เขาต้องการ ถ้าเขาต้องการเงินทุน เราจะจัดหา บริษัทยักษ์ใหญ่ ที่ต้องการเข้าไปช่วยเหลือไอ้รายเล็กเหล่านี้ ให้โตขึ้นมาเป็น SME เราจะมีสิ่งจูงใจว่า ถ้าพี่ลงไปจูงน้อง ในทิศทางที่ถูกต้อง ไม่ไปกลืนกินเขา เรามีสิ่งจูงใจทางภาษีให้ องค์ประกอบเรื่องกฎหมายกฎระเบียบ ไม่ว่ากลตแบงก์ชาติกระทรวงการคลัง เราจะปรับแก้กฎหมาย เอื้อให้ท่านยืนขึ้นมาได้ หากท่านต้องการเติบใหญ่ เราจะสร้างท่าน จาก SME กลายเป็น บริษัทขนาดใหญ่หรือขนาดยักษ์แล้วแต่ศักยภาพของท่าน รุกเข้าไปในตลาดโลก ใช้แนวความคิด อีคอมเมิร์ซ ธุรกิจสมัยใหม่ ก้าวเข้าไปแข่งกับโลกในโลกข้างหน้า ฉะนั้นในอนาคตข้างหน้า ท่านจะได้เห็น สตาร์ทอัพ และ สตาร์ทอัพ ที่เริ่มกลายเป็น Smart Enterprise หรือ SME ในทุกภาคส่วน ไม่ว่าอุตสาหกรรม ภาคบริการ ภาคเกษตร ในไม่ช้าท่านจะได้พบกับ หนึ่งตำบล หนึ่ง SME เกษตรอุตสาหกรรม เราจะสร้างนักรบเกษตรกรรุ่นใหม่ขึ้นมา ไม่ใช่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แต่ว่าจะต้องเป็นเถ้าแก่น้อยขึ้นมาให้ได้ เรื่องจะเข้าสู่ครม.ภายในเวลาสองสัปดาห์ข้างหน้า ไม่ว่าจะเรื่องของเทคโนโลยี base สตาร์ทอัพ หรือ SME จะเริ่มเกิดขึ้นมา ฉะนั้นตราบใดที่ผมดูแลเศรษฐกิจอยู่ มีทีมเศรษฐกิจชุดนี้ มีนายกท่านนี้อยู่ ท่านมั่นใจเลยว่าปีครึ่งที่มาที่จะพามาเนี่ย เกิดขึ้นแน่นอน ไม่ใช่ราคาคุย แล้วที่ใครที่ถามว่าปฏิรูปอะไร เปิดตาให้กว้างๆ แค่หูให้สว่าง ฟังที่พูดในวันนี้ มองให้เห็น และรู้ว่านี่แหละคือการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจไทย ให้เข้มแข็งก้าวทันโลกข้างหน้า สิ่งเหล่านี้อย่างที่ท่านสุวิทย์กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ มันไม่มีทางสำเร็จหรอก ถ้ามีแค่ครม.แต่มันต้องอาศัยภาคเอกชน ภาควิชาการ ภาคประชาชน เราสร้าง สิบสอง sub-committee ขึ้นมา เพื่อจับมือให้แน่นหนา แทนที่จะทะเลาะกัน แทนที่จะกินกันเอง ตัวใหญ่เอาเปรียบตัวเล็ก วันนี้ทุกคนยื่นมือมาคนละข้าง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ท่านจะต้องเอาสื่อมวลชนเข้ามาร่วมด้วย สื่อมวลชนไม่ใช่ยืนอยู่ข้างนอก คอยวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าท่านรักประเทศจริง ท่านต้องเดินเข้ามา ร่วมกันสร้างประเทศนี้ขึ้นมา ไม่มีเวลาที่มันจะมานั่งทะเลาะเบาะแว้ง เมื่อวันก่อน รัฐมนตรีท่านหนึ่งท่านมาเล่าให้ผมฟังว่าที่ประเทศเขมร เขาอยากให้นักลงทุนไทยไปลงทุนในประเทศของเขาเพราะเขามองว่าเมืองไทยเนี่ยทะเลาะกัน อนาคตไม่มีหรอก ฉะนั้นนักธุรกิจไทยอยากไปลงทุนประเทศอื่น ท่านต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเมืองไทยนั้นเลิกทะเลาะกันแล้ว นักธุรกิจที่ยังไม่กล้าลงทุน เริ่มลงทุนได้แล้ว อย่าบอกแต่ว่ารักชาติแต่ปาก ต้องเข้ามาช่วยกัน วันนี้เศรษฐกิจโลกไม่ดี แต่มันถึงเวลาที่เราต้องบอกว่า เราไม่กลัวเศรษฐกิจโลก เพราะเราเตรียมตัวของเรามาเพียงพอแล้ว เรามีโครงการใหม่ๆอยู่ในใจ เราต้องช่วงเวลานี้แหละช่วงที่เป็นวิกฤตนี่แหละ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสปฏิรูปเมืองไทยซะ ฉะนั้น จากวันนี้เป็นต้นไป ท่านจะได้ยินคำว่าพลังประชารัฐเนี่ย ทุกจุดในเมืองไทย ผมกำลังจะขออาสาสมัคร คนที่จะมาเป็นอาสาสมัครอาสาประชารัฐ ลงไปทำความเข้าใจ ไปอธิบายกับพี่น้องประชาชน ให้รู้ว่าการปฏิรูปนั้นคืออะไร เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันอย่างไร เปลี่ยนประเทศใหม่ เราจะไม่ทะเลาะกัน ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาแบ่งสี ไม่ว่าภาครัฐ ประชาชนเอกชน นักการเมือง ทุกคนคือคนไทยทั้งนั้น ฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอกว่า วันนี้นี่แหละคือวัน Thailand Spring Up เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ นะครับ แล้วในท้ายนี้ ผมอยากให้ท่านเมื่อท่านลงนามแล้ว ท่านต้องพิสูจน์ อย่าให้เขาบอกว่านี่แค่ราคาคุย นี่แค่โชว์ไทม์ เราไม่มีเวลา ที่จะมาอยู่อย่างสบายๆเวลาช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุด ที่จะปฏิรูปประเทศของเรา นะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ที่มาร่วมงานในวันนี้ และพวกเราต้องร่วมกัน เดินอีก ยาวไกลนะครับเดินไปข้างหน้า ผมเชื่อว่าเมืองไทย มีแต่อนาคตสุขใส ไม่มีแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ